ต่อไปนะก็คือจะเป็นข้อ1ละ คุณจะ stop หยุดลอกโจทย์ก่อนก็ได้ ข้อ1ข้อ2นี้ยังง่ายอยู่แค่เลื่อนจุดแบบจัดรูปมาให้สมบูรณ์มาก โอเค นี่ไง y ลบ3ทั้งหมดกำลัง2เท่ากับ4วงเล็บ x บวก2นะนี่คือข้อ1ข้อ2 x บวก3ทั้งหมดกำลัง2เท่ากับลบ3ส่วน4คูณกับวงเล็บ y บวก4โอเคนะ อ่ะมาดูข้อ1ก่อน วิธีคือคุณทำได้2วิธีเดี๋ยวผมจะทำให้เห็นว่า2วิธีคืออะไร อันนี้ผมทำวิธีหนึ่งอันนี้ผมทำวิธีหนึ่ง วิธีแรกเขียนแบบเป็นปกติชนคือ เขียน x y ธรรมดาอ่ะคุณหามาก่อนเลยอันดับแรกก่อนเลยถามว่าจุดยอดคืออะไร hk เนี่ย hk คืออะไร เนี่ย hk เนี่ย จำได้นะ x ลบ h y ลบ k นะคุณนับดูนะ ลบ2 x นะเลื่อนมานะ y 3ก็คือมันเลื่อนไปทางซ้ายและเลื่อนขึ้น อันนี้คุณเห็นแล้วนะกราฟตัวนี้จะเลื่อนไปทางซ้ายและเลื่อนขึ้น แล้วกราฟหน้าตาเป็นไง เป็น Parabola y กำลังสองคือเปิดขวา โอเคนะ นี่คือเหมือน y prime แหละหมดเนี่ยนี่คือ x prime นั่นแหละ โอเค ผมนี่คือแกน x y ปกติเลย นี่คือจุด00ผมเลื่อนไปลบ2ทางซ้าย x นะลบ1ลบ2วาดเต็มรูปนะเลื่อนมาตรงนี้1 2 3นี่คือจุดเกิดใหม่ของมัน นี่ จุดนี้แหละนี่คือจุดยอดถ้าพูดนะนี่คือจุดยอดลบ2 3ผมสร้างแกนขึ้นมาคร่าวๆ ไอแกนตัวนี้คือแกน y prime แกนตัวนี้คือแกน x prime โอเคนะกราฟของคุณคือ Parabola y กำลังสองเปิดขวา เปิดขวา ตัวนี้ ผมไม่รู้นะว่ามันตัดจุดหรือเปล่าตัดจุดไหนความหมายถ้าคุณอยากหา ส่วนตัดแกนเนี่ยคุณต้องไปนะถ้าอยากรู้ว่าตัดแกน y ที่อะไรให้ x เป็น0ถ้าคุณอยากรู้ว่าตัดแกน x ที่อะไรให้ y เป็น0อันนี้ผม มั่วไปเลยนะถ้าพูดนะความหมายคือผมไม่ได้หาจุดตัดแบบจริงๆโอเค ผมต้องการวาดคร่าวๆให้เห็นเฉยๆอ่ะเปิดขวาเสร็จแล้วจุดโฟกัสล่ะถามว่า 4c มีค่าเท่าไหร่คุณดูก่อนเลย 4c คือตัวที่อยู่หน้าตัวนี้ เท่ากับ4 c เดียวก็คือ1นั่นเอง ได้มาแล้ว ระยะมันเลื่อนมาแค่นี้เองเนี่ยโฟกัสอยู่นี่ นี่เลื่อนมาเนี่ย1เส้น directrix อยู่ไหนแสดงว่าเลื่อนมาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย directrix ตัวนี้ เลื่อนมา1ด้วยเช่นกัน โอเคนะคุณวิเคราะห์แล้วล่ะ รู้แล้วโฟกัสคือเลื่อนมาทางขวา1ถามว่าจุด HK คืออะไรลบ2 3ลบ2เลื่อนทางขวาคือ x เลื่อนมาทางขวานะบวก1เพราะ c คือ1นะ k เหมือนเดิม3นี่คุณดูจากรูปดินี่ลบ2เลื่อนบวกมา1นี่จุดนี้ ลบ2เนี่ยบวกมา1แค่นั้นเองจุดโฟกัสจริงๆคืออะไรลบ1 3จบนะนี่ผมสอนวิเคราะห์ไป ต่อไปเส้น directrix เส้น directrix คือเส้นอะไร x ที่เลื่อนต้องเป็นเส้นตรงของแกน x เท่ากับ ปกติแล้วค่า h เริ่มที่ลบ2และมันเลื่อนไปทางซ้าย1ตามค่า c ลบ1เพราะฉะนั้นเส้น directrix ของมันนี่คืออะไร x เท่ากับเท่าไหร่ลบ3นี่คือเส้น directrix latus rectum เท่าไหร่ 4c ก็เห็นอยู่4หน่วย จบละคุณไล่มานะ hk ลบ2 3 โฟกัสลบ1 3 directrix เท่ากับ x เท่ากับลบ3 latus rectum 4หน่วย แค่นี้เอง ค่อยๆวาดนะ โอเค เสร็จละ ต่อไปดูข้อ2ข้อ2เปิดจุดยอดมาก่อนเลย hk คืออะไร hk x ลบ3 k ลบ4กราฟก็คือเลื่อนไปทางซ้ายและเลื่อนลง แล้วหน้าตากราฟเป็นยังไง x กำลังสอง ติดลบอีกต่างหาก x กำลังสองบ่งบอกว่าหงายกับคว่ำ แล้วข้อนี้หงายหรือคว่ำอ่ะ คว่ำเพราะว่าเป็นลบ โอเคนะผมวาดรูป ปกติเลยผมขี้เกียจความหมายคำว่าขี้เกียจของผมก็คือว่า ผมเลื่อนเลย x prime กับ y prime ข้อเมื่อกี้ผมเขียนจุด00ก่อนแล้วค่อยเลื่อนนะส่วนข้อนี้ผมบอกกูเลื่อนแล้วกูขี้เกียจ ถ้ากราฟมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้นอ่ะไม่ได้กราฟวาดร่วมกับกราฟอื่น วาดเดียวๆผมเลื่อนเลย ก็จะเป็นอะไรลบ3ลบ4เนี่ยผมเลื่อนมาละนี่คือแกน x prime แกน y prime ละส่วนแกน x y อยู่ตรงไหนมันว่าไป โอเค เป็นกราฟ Parabola คว่ำผมก็คว่ำไปดิฟับ ฟับ พอได้คว่ำมาเสร็จแล้วไงอ่ะ 4c เท่าไหร่ 4c เท่ากับ3ส่วน4โอเคติดลบให้ด้วยเอาจะได้ไม่ลืมเครื่องหมาย c เดียวคือ3ส่วน16โอเคนะไอ้3ส่วน16มันนิดเดียวเองนะ มันขึ้นมานิดเดียวเอง3ส่วน16เนี่ย นี่คือจุดโฟกัส กราฟนี้เป็นกราฟที่แบบว่าค่อนข้างแบบแคบมากถ้าพูดเลยนะเพราะ 4c มันนิดเดียวมากอ่ะมันเป็นแบบกราฟแคบอย่างเงี้ย 4c เราดูรู้เลยกราฟมันแคบ อย่างกราฟเมื่อกี้มันจะกว้างกว่าหน่อย โอเค จุดโฟกัสแล้วมีเส้น directrix นี่เส้น directrix ขึ้นบนผมคิดซะว่านะนี้ระยะ c นะระยะ c มันเล็กมากเลยนะผมเขียนให้ชัดๆเฉยๆ โอเคโฟกัสว่าไปโฟกัสคือมันเลื่อนลงมาข้างล่าง-3กับ-4และอะไร-3ส่วน16ผมขี้เกียจคิดละอันเนี้ย เอาคิดซะหน่อย-3อะไรเนี่ย-64 -67ส่วน16ไปคิดเอาเองแล้วกัน นี่จุดโฟกัสเสร็จละ เส้น directrix คืออะไร มันเลื่อนขึ้น นั่นคือ y ผมเริ่มจากค่า k คือ-4แล้วบวกกับเท่าไหร่ บวกกับ3ส่วน16นี่เป็นอะไร ผมคารนอนะ-64เป็น-61ส่วน16นิดเดียวเอง จบ latus rectum 4c คือ3ส่วน4เอาค่าบวกมานะหน่วย เสร็จละ เนี่ยหมดละ HK คุณจะไล่นะผมไล่ใหม่นะ คือค่า c คือ-3ส่วน16นะผมอ้างอิงตำราในเล่มของอาจารย์ของพวกคุณปรมาจารย์ทั้งหลายเนี่ยจะเป็นตัวนี้เขาจะกำหนดของเขาแต่ให้เราพึงระลึกไว้ว่าเราต้องการเครื่องหมาย เป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นกราฟ Parabola คว่ำ ส่วนระยะใช้เหมือนเดิมอย่าไปงง เสร็จละ ข้อ3แล้วนะ ข้อ3เหมือนเดิมเลยคุณอันนี้ก็ง่ายๆเหมือนเดิม คือคุณวิเคราะห์ก่อนถามว่าจุดยอดคืออะไร HK นะ ผมทำให้ดูทั้ง2วิธีเหมือนเดิมนะจะให้คุณคุ้นชินกับ2วิธีที่ผมทำให้ดูตอนแรก HK คือ x 2 y ลบ1คือเลื่อนมาทางขวาแล้วเลื่อนลง โอเคนะ ผมจะวาดแกนเต็มให้ดูเผื่อไม่แน่ว่าคุณไปวาดร่วมกับกราฟอื่นเส้นตรงอื่นคุณต้องวาดจากจุด00นั่นแหละ แต่ถ้าคุณวาดเดียวๆของมันคุณก็วาดที่จุดกำเนิดเกิดใหม่ได้เลยคือ x prime y prime ได้เลย อ่ะตัวนี้ผมวาดที่00นะ วิเคราะห์กราฟ Parabola นิดหนึ่ง x กำลัง2มี2ประเด็นหงายกับคว่ำ แล้วมาดูอีกฝั่งปุ๊บ เป็นบวก หงายแน่นอนโอเค วาดดิ วาดคร่าวๆอันนี้แกน x อันนี้แกน y จุดตรงนี้0 0คุณก็เลื่อนมา x 1 2 y ลงมาลบ1อยู่นี่ นี่คือ2ลบ1คุณก็ วาดไป ตรงนี้ กับตรงนี้ ไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ไม่เป็นไร รู้แค่ว่านี่คือแกน x prime นี่คือแกน y prime กราฟ Parabola บอกไปแล้วหงาย หงาย นี้ ถามว่าตัดเท่าไหร่คุณต้องไปหาเองนะถ้าตัดแกนจุดตัดแกนผมอาจจะไม่สมประกอบเป๊ะๆอาจจะไปตัดที่ศูนย์ก็ได้นะใครจะไปรู้แล้วแต่นะคุณไปดูเอา ก็คือถ้าอยากรู้ว่าตัดแกน x ที่เท่าไหร่คุณให้ y เป็น0ถ้าอยากรู้ว่าตัดแกน y ที่เท่าไหร่ให้ x เป็น0แค่นั้นเอง โอเคคุณรู้ละเลื่อนมาละ2ลบ1 2ลงมาลบ1โอเคนะ หงายจุดโฟกัสระยะ c ก่อน 4c คูณเท่ากับ16 c เดียวคืออะไร c โฟกัส Parabola ต้องคุมโฟกัสไว้อยู่แล้วถ้าเราคิดแบบง่ายๆเลยอ่ะ คือเนี่ยโฟกัสต้องขึ้นมา4 1 2 3 4อ่ะประมาณนี้ จุดโฟกัสก็รู้เลยแกน y ที่เลื่อนขึ้นแสดงว่าค่า h คือเลข2เนี่ยเหมือนเดิม y คืออะไร ลบ1เนี่ยบวก4เข้าไปดิ เพราะฉะนั้นโฟกัสแท้ๆคือ2กับ3สามอังกฤษเขาเรียกอะไร foci อะไรของเขา คุณก็ไปดูเอา โอเค เสร็จละในจุดโฟกัสของเรา ทีนี้ เส้น directrix ก็ต้องลงมาเท่าไหร่4เหมือนกันเนี่ย2 1 2 3 4นี่คือเส้น directrix ประมาณคร่าวๆไปนะคือ y ที่เลื่อนลงมา เส้น directrix นะ y เลื่อนลงมาเท่าไหร่ y เท่ากับค่า k คือลบ1แล้วลบลงมาอีก4คือเส้นตรง y เท่ากับลบ5นั่นเอง นี่ ตัวนี้ จบละนี่คือคร่าวๆของ Parabola ต่อไปข้อ4 stop ลอกโจทย์ไปก่อนก็ได้นะเมื่อกี้ผมก็ลืมบอก y บวก1ทั้งหมดกำลัง2เท่ากับลบ20วงเล็บ x บวก2โอเค hk ก่อนเลยอันดับแรก เท่าไหร่อ่าน x ก่อนนะลบ2ลบ1โอเค เสร็จแล้วคุณก็วาดกราฟสิอันนี้ผมขอวาดเลยเพราะว่ามันวาดเดียวๆบอกว่านี่คือ x prime นี่คือ y prime ตัวนี้คืออะไร hk คือลบ2ลบ1 Parabola คุณวิเคราะห์ก่อนอะไรเนี่ย y กำลังสองมีแค่ขวากับ ซ้ายแล้วไง ติดลบเปิดซ้ายแน่นอน เปิดซ้ายไปผมเลื่อนมาเสร็จแล้วนะ โฟกัสอยู่นี่แหละ เส้น directrix อยู่นี่แหละผมประมาณเอาคร่าวๆเลย โอเคโฟกัสเลื่อนไปทางซ้ายความหมายคือ x ที่เลื่อนคืออะไร -2ผมขอโทษลืมบอกเลย 4c เท่ากับลบ20เรายังไม่ได้ c มาเลยว่าเลื่อนไปเท่าไหร่ c เดียวเท่ากับลบ5โอเคโฟกัส x -2เลื่อนมาทางซ้ายลบ5ค่า k เหมือนเดิม โฟกัสจริงๆแล้วคืออะไรลบ7กับลบ1นี่ เส้น directrix อะ คือ เลื่อนมาทางขวา x เท่ากับลบ2บวก5ก็คือ3 x เท่ากับ3นั่นเอง latus rectum บอกไปเลย 4c เห็นอยู่20หน่วย จบละ เรื่องรูปมาตรฐาน